ก็มาสวัสดีกันยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ เจอกับลุงมีคนเลี้ยงกบอีกแล้วครับ มื้อนี้ลุงมีก็สิมาให้เบิ่งว่าการที่ลุงมีได้รักษาไปนั่น ที่ลงคลิปไปสามมื้อที่แล้วอะ ว่ามันหายบ่นะครับ แบคทีเรียที่เฮ็ดให้กบน้อยมันตายนะมันหายบ่ ลุงมีก็ วิธีการของลุงมีก็คือเอาน้ำออก แล้วก็ขัดบ่อใหม่ครับ แล้วเอากบขึ้นไปแช่ด่างทับทิมไว้จักสองชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ แล้วน้ำที่เติมใส่ลุงมีก็เอาด่างทับทิมมาเติมใส่ แล้วเอากบลงคืนครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามครับ ก็มื้อสองมื้อแรกมันก็ยังมีตายอยู่ ที่เห็นลุงมีเก็บออกนั่นแหละครับ เก็บออกหลายโตอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สาม ตั้งแต่ตอนเช้ามานี่ก็มันบ่ตายแล้วครับ มันเริ่มบ่ตาย บ่ตายเลยแหละครับ น้ำก็หายเหม็นแล้ว โดยการที่ลุงมีเอาน้ำทับ น้ำด่างทับทิมครับมาแช่ แช่มันยามมื้อแลง เอ้ย ยามมื้อเช้า ทิ้งไว้ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงลุงมีก็เอาด่างทับทิมมาลงให้มันอีกครับ มันก็หายแล้วครับ ก็บ่มีการลุกลามไปบ่อ บ่อข้าง บ่ลุกลามไปครับ แล้วมื้อนี้ลุงมีก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าไอ้วิธีที่ลุงมีเฮ็ดน่ะมันได้ผล ลุงมีบ่ได้มโนมาเอง เพราะว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ลุงมีเฮ็ด แต่ว่าการป้องกันน่ะ ป้องกันได้ครับ แต่ว่ามันสิเปลืองแล้วก็มันก็สิเมื่อยเฉพาะ เฉพาะนะครับ เฉพาะคนที่เลี้ยงบ่อปูนเนาะครับ ถ้าเป็นบ่อธรรมชาตินี่ลุงมีว่ามันบ่เป็นครับ เพราะว่าน้ำมันกว้าง น้ำมันหลาย แต่ว่าบ่อปูนนี่มันจำกัด จำกัดครับ ถ้าเราบ่เปลี่ยนน้ำ ให้แต่อาหารหลายมื้อหลายก็มันก็เน่า น้ำก็เน่า ก็เกิดแบคทีเรียเฮ็ดให้กบมันตายครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดแล้วก็ที่ลุงมีเว้าให้ฟังตั้งแต่คลิปก่อนนั่นล่ะครับ วิธีการครับ แล้วลุงมีมื้อนี้ลุงมีมาถ่ายให้เบิ่งว่ามันหาย หายอีหลีครับ แต่ว่าตัวที่ตายก็ตายไป มันก็รักษาบ่ได้ครับ ก็เอาไปถิ้มไปฝังกบดีดีครับ แต่ว่าส่วนที่เหลือก็แบคทีเรียมันก็บ่ระบาดอีกแล้วครับ มันหายแล้วครับ ลุงมีก็เลยสิเอาด่างทับทิมลงมา แช่ให้มันอีกหน่อยก็ก่อนที่ยามมื้อแลง ลุงมีก็จั่งสิเอา อาหารให้มันอีกนะครับ เพราะลุงมีเคยใช้ตั้งแต่ เข้าหนาวปีกายนี่ครับ กบมันเป็นโรค กล้ามเนื้ออักเสบ ลุงมีก็ใช้วิธีนี้ครับ แล้วก็ ถ้ามีเกลือลุงลุงมีก็จะเอาเกลือมาลงจักหน่อยครับ แต่ว่าบ่มีเกลือก็น่าน่าสิได้ครับน่าสิได้เพราะว่าลุงมีก็มีบางบ่อที่มันเป็นแล้ว ลุงมีบ่ได้เอาเกลือมาใส่ครับ ก็มันบ่ได้ข้ามมาฝั่งนี้ครับเชื้อโรคมันบ่ได้ข้ามมา มันก็มีตายที่มันกัดกันครับบ่อนี้ เดี๋ยวลุงมีก็สิเอาด่างทับทิมมาแช่ให้มันอีก คือกันครับ เพื่อมัน ป้องกันโรคอีกครับ ผมย้านมันมาคือกันล่ะแต่ว่ามันก็เว้าแหน่บ่ได้เนาะ เอาด่างทับทิมมาลงครับเพื่อป้องกันบ่ให้มีเชื้อโรคอีกครับ บ่อที่เห็นมานี่ก็คือบ่อปูนนี่ถ้าผมเปลี่ยนน้ำดู๋ มันขึ้นอยู่กับน้ำให้สังเกตเบิ่งน้ำดีดีเด้อครับ ห่าลางเทื่อมันก็บ่เกิดถ้าน้ำมันสีเขียวนี่มันบ่เกิดครับ แต่คันน้ำเป็นสีเหลืองเหลือง แหน่จักหน่อยมีกลิ่นเหม็นให้ระวังกันไว้ครับระวังเลยครับ อันตรายแรงแต่คันน้ำเป็นสีเขียวนั่น แสดงว่าบ่อนั้นมันมีแบคทีเรียอยู่มันมีจุลินทรีย์อยู่มันบ่เป็นหยังครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้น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 ครับนี่มาถ่ายให้เบิ่งว่า สิ่งที่ลุงมีเฮ็ดนั่น มันได้ผลอยู่ครับ แล้วก็ด่างทับทิมนี่ ด่างทับทิมนี่มันก็สิเคลือบ เคลือบผิวของกบนำครับ จากกบที่เป็นสี ออกขาวแน่ มันก็จะเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นมาจักหน่อยครับ ครับผมนี่มันคลิปสั้นๆที่มาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามให้ลุงมีเด้อช่องลุงมีคนเลี้ยงกบครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ